นำตัวครับผม
สวัสดีครับอาปาเช่เพชร40,000ครับ
อาปาเช่เพชร40,000เมื่อวานนี่วินไป1หรือ 2วันนี้มา2นะ
หนึ่งครับ ครับ
วันนี้ก็เมาคลีกับอาปาเช่นะ
ครับ
พีวิทย์นี่มาแล้วนะ
ครับ
วันนี้ร้อยเท่าไหร่
123ครับ
ล่าสุดเราชกไปร้อยเท่าไหร่
ก็123ครับ
เวทนี้โอเคไหม
โอเคครับ
ไม่เล็กไม่ใหญ่พอดีนะเราสูงเท่าไหร่เนี่ย
ครับ ครับ 180ได้ครับ
เราน่าจะเท่าๆกันเมื่อกี้ความยาว
ก็ได้อยู่ครับ
เมื่อเช้ามาเกินไหม
มาเกินปอนด์นะครับ
ผ่านแล้วนะ
ผ่านครับ
เราเป็นมวยไงมวยเข่า
มวยก็
คู่ต่อสู้เห็นกันไหมนะ
เอ็นอยู่บ้างครับ
เป็นไงคลิปเขามวยเขาหรือมวยฝีมือ
ก็ฝีมืออยู่ครับ
ฝีมือนะเราสูงเท่าไหร่
180ครับ
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุไปแล้ว
57 58ได้ 18ครับ
ชกมวยมาถึง50ยังเนี่ย
ยังครับ20
20 กว่าครั้งนะแต่ก็เจอแข็งๆมาเยอะนะ
ครับ ครับ
3 ไฟหลังเป็นไงบ้างชนะบ้างยัง
ก็ไปไม่จะ
แพ้หมดเลย
ครับ
ก็คือจะชนะแต่มันไม่ชนะทีนะ
ครับ
วันนี้คิดว่าต้องกลับมาเกิดไหม
เกิดครับ
เต็มที่
เต็มที่ครับ
ซ้อมมาดี
ครับ
อ่ะเราเป็นคนจังหวัด อ่ะนครศรีฟ้าไฟครับเชียร์นะครับอาปาเช่
นครศรีธรรมราชครับ เพราะว่าพี่น้องชาวนครที่จะเป็นกำลังใจให้กันเต็มที่ครับ
โอเคเข้ามาน้องชายสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับผมพลังเพชรเสือต้อมก่อล้างครับ
วันนี้เจอใครครับ
เจออาปาเช่
อาปาเช่วันนี้ร้อยเท่าไหร่
123
ไปเช้าเมื่อกี้เป็นไงเหยียบพอดีไหม
พอดีครับ
ซ้อมอยู่ไหนรอบนี้
ซ้อมอยู่ ค่ายมวยสยามเทียนครับ
กี่วันนะซ้อมมา
3 อาทิตย์ 4 อาทิตย์ได้
เราประเภทยังไงเข่าหรือว่าฝีมือ
เรื่อยๆครับ
เลยได้หมดทุกอย่างสูงเท่าไหร่ความสูงเรา
168ครับ
น้ำหนักปล่อยๆครับ
58
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
19ครับ
ชกมวยมารวมกี่ไฟ
มา50 60
3 ไฟหลังเป็นไงบ้างผลงาน
ชนะ
ชนะกี่ครั้ง
2 แพ้ 1ครับ
ชนะ2 แพ้ 1นะที่นี่เคยมาแล้วนะเอาละเป็นคนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
อ้าวฝากแฟนคลับเชียร์นะครับ
ฝากติดตามพลังเพชรด้วยครับ
เต็มที่นะโอเคขอโชคดีครับ